ยังไม่หอมเท่าไหร่
กดเท้าไก่ลง
กดเท้าไก่กดลงไปเบาๆอย่าแรงมากนะเดี๋ยวมันหัก กลิ่นอะไรวะ อะไรเข้าตา
ต้องเป็นแบบนี้นะครับให้หอม ส่งกลิ่นแล้วไป ใช่เหรอ
ตามนี้เลย
อะไร
ตามนี้เลย
หอมแดงยังไม่สุกเลย
อ๋อใส่หอมก่อนเหรออาจารย์
เออ ต้องอันนี้ก่อนหอมแดงก่อน
หอมแดงก่อนให้มันสุกก่อน
ลาผิด
น้ำมันอีกหน่อยไหมจาน พอ เดี๋ยวเยอะ ใส่น้ำมันผัดสามเกลอให้หอมใส่หัวหอมแดง
เพื่อนล้างไปสามรอบอะ
ยัง
โหยังจาน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เพราะเราจะใช้น้ำมันกระเทียมเจียวผัดพริกแกงนะ
อ๋อ
จ๋า
ไข่นี่คือซอยละเอียดใช่ไหมคะ
อะไรเอ่ย
ซอยเล็กใช่ไหม
ใช่ เหมือนผัดไข่อ่ะ
เหมือนผัดไข่ ไม่เหมือนผัดไข่ แต่ร้านนี้หมูบดก็บดละเอียดดีนะ
มันมีแบบหยาบกับละเอียด
หรอ
อันนี้คือหยาบ
จริงเหรอ
อันนี้คือหยาบ
ก่อนหน้านี้มันจะใหญ่กว่านี้นะจาน
ผูกหมูใช่ไหม หมูคนนั้นคือ ของน้อง
เกรงใจ
มันไม่สุก
ต้องใส่น้ำไหม ไม่ต้อง
มันไม่แห้ง ไม่ต้องค่ะ
น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปหมดเลย
ทุกโซนอย่าทุกโซนเราอ่ะผัดไป
<laughs>
ทุกโซน
อย่าทุกคน เอาน้ำตาลบี้บี้เลยบี้บี้เอาต้องบี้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 ให้มันกระจายหมูผัดกันไป นั่นแหละ น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำปลา เกลือ ไปแล้ว เปลือก ใส่ไชโป๊ ผัดให้แห้งๆ ผัดให้เหนียวด้วย ถ้าไม่เหนียวเนี่ยนะมันจะปั้นไม่ได้
ฮะ
ใส่ซีอิ๊วดำ
รอก่อนเดี๋ยวก็ได้
งานเดือนหนึ่ง
ฮะ
ใบประกาศ
จริงเหรอ
เขาต้องส่งไปให้ส่วนกลางส่ง
อ๋อ
ใส่ชุด
ค่ะ